เลขทะเบียนรถมงคล ตัวเลขแต่ละตัวมีความสัมพันธ์กับชีวิตคนเรา ถ้าเราได้ทะเบียนรถมาเหมาะสมกับดวงชะตาของเรา ก็ส่งผลให้ส่งผ่อนรถได้แบบสบาย ส่งหมดไม่มีปัญหามากนัก ถ้าเลือกไม่เข้ากับดวงตัวเองก็หมุนเงินตัวโกง หาเงินเหน็ดเหนื่อยกว่าจะผ่อนหมด ผ่อนไม่ทันโดนยึดรถชนกันบ่อย ต้องมาตรวจดวงตัวเองก่อนไปออกรถชีวิตช่วงนั้นเหมาะสมที่จะออกรถหรือไม่ โชคดีจะเป็นของเราเลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันจันทร์ เลขสองรู้จักดูแลเอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆของคนในครอบครัว ญาติพี่น้องสนใจการเป็นอยู่การกิน ให้ความอบอุ่นดูแลบริวารคิดทำได้รอบคอบละเอียดละออนุ่มนวล จึงเป็นที่รักของคู่ครองลูกหลาน บริหารญาติพี่น้องก็ให้ความเชื่อใจ ให้การช่วยเหลือจนมีลูกจ้างกิจการงานเจริญเลขสี่จะทำให้เจริญในหน้าที่การงานรู้จักคิดเจจาบริหารจัดการมีศิลปะในการพูดการเจจา บริการดึงดูดใจจนเชื่อไว้ใจเชื่อมั่นในตนเองใจคอมั่นคงจนมีตำแหน่งหน้าที่การงานยิ่งใหญ่โตขึ้น อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องหลายหลังเลขหกเป็นคนมีเสน่ห์ที่นิยมชื่นชอบเป็นที่รักต่อคนที่พบเห็นเก่งในด้านให้คำปรึกษา วางแผนบริหารจัดการล่วงหน้ารู้จักคิดโครงการใหม่ๆจนได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จนเจริญในหน้าที่การงานมีชื่อเสียงโด่งดังใครก็อยากรู้จัก อยากเจอผู้เจจาปราศัยด้วยมีหัวด้านศิลปะ เลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันอังคารเลขห้าท่าทางมีสง่าราศีมีภูมิฐาน หน้าตาดูเป็นคนมีคุณธรรมอ่อนน้อมถ่อมตนตามฐานะ เข้าได้กับทุกคน จึงได้รับความนิยมชื่นชอบรับเกียรติศักดิ์ศรี ยังรู้จักรักษาประเพณีระเบียบวินัย มีสติผิดชอบชั่วดีมีเหตุผลเคารพความคิดเห็นต่อบุคคลอื่นรู้จักใช้สติปัญญา จึงฉลาดเฉลียวเจริญในหน้าที่เลขเจ็ดมีความมานะอุตสาหะรู้จักอดทนอดกลั้น มีความอึดทนทานไม่ย่อท้อสู้ไม่ถอยยังรู้จักเก็บหอมรอมริบจนมีบ้านช่องห้องหอใหญ่โต มีที่ทางอสังการิมทรัพย์จนได้อำนาจวาสนา ได้รับการยกย่องนับหน้าถือตากับคนทั่วไปเลขเก้ามีความเฉลียวฉลาดสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณยอดเยี่ยม รู้จักมองหาลู่ทางทำมาหากินเก่งทำอะไรหยิบจับอะไรก็สามารถหาเงินทองเข้ากระเป๋าได้ ถ้าอยู่ในหน้าที่การงานรู้จักให้ความฉลาด แก้ปัญหาเหตุการณ์วิกฤตต่างๆจนได้รับความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งใหญ่แบบคาดไม่ถึง เลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันพุธกลางวัน เลขสองเป็นที่นิยมชื่นชอบรักใคร่ของคนทั่วไป ยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ มีผู้อุปถัมภ์จุนเจือดีเรียนรู้หน้าที่การงานได้เร็วทำหน้าที่เจริญได้เร็วมีศิลปะในการพูดเจจาออดอ้อนคนฟังชื่นใจ ดูแลเอาใจใส่ปรนนิบัติดีอีกด้วยทำงานรอบคอบจนได้รับยศฐานะตำแหน่งสูงขึ้นเลขสี่การรู้จักพูดเจจาตกลงต่อรองเชิงธุรกิจการค้าขายได้คล่องทำมาหากินเก่งทำธุรกิจลูกน้องบริวารมากมายทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองขึ้นญาติพี่น้องคุ้มครองไว้ใจจะดูและการกินการอยู่ไม่ขาดมีความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินยังพูดเอาใจใส่เก่งกริยาเรียบร้อยเลขห้าเป็นคนเจ้าระเบียบมีวินัยอ่อนน้อมเป็นคนมีเหตุผลที่ดีเข้าได้กับทุกคนจึงเป็นที่รักใครของคนอื่นๆผู้ใหญ่ก็เมตตาให้โอกาสดีๆค่อยช่วยเหลือหรือส่งเสริมจนหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองตามมาเลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันพุธกลางคืนเลขสองมีบุญวาสนาสูงผู้ใหญ่ให้ความอนุเคราะห์จนได้เป็นข้าราชการตำแหน่งสูงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองดีกิจการไปได้สวยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเป็นที่นิยมรักใครของคนอื่นเลขสามมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าหาญอาสาผู้อื่นผู้ใหญ่จึงได้รับความอุปถัมภ์คืนมาจนมีบ้านช่องหลักทรัพย์มากขึ้นยังเป็นคนขยันขันแข็งมานะดีตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วจึงทำให้ได้เงินทองมาเร็วหากินเก่งหากินคล่องจึงทำให้ได้อะไรมาง่ายๆแถมยังมีโชคลาภบ่อยๆอีกด้วยเลขเจ็ดมีความมานะอดทนหนักเอาเบาสู้ลำบากก่อนแล้วสบายทีหลังไม่ท้อถอยอะไรง่ายๆมีความตั้งใจจริงไม่หวาดหวั่นกับอะไรจึงได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้เกียรติยศมีหน้าตาในสังคมแก่ตัวสบายช่วงทำงานมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูจนมีทรัพย์สินเงินทองเลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีเลขหนึ่งหน้าที่มีความเจริญก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาจนมียศถาบรรดาศักดิ์เกียรติยศศักดิ์ศรีเพิ่มพูนมากมีเป็นคนที่ทำอะไรแล้วได้รับการยกย่องชื่อเสียงบุญวาสนาดีในวันข้างหน้าไม่ว่างานราชการกิจการของตนเองมีหลักทรัพย์สมบัติมากเลขสองมีที่รักคุ้มครองลูกน้องช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือจนเป็นหลักเป็นฐานมีบ้านมีช่องห้องหอมีหลักทรัพย์เงินทองเพิ่มพูนเลขหกมีโชควาสนาเพราะผู้ใหญ่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามจึงได้คุ้มครองฐานะดียังรู้จักช่วยกันหาร่ำรวยมากขึ้นมีทรัพย์มากขึ้นชื่อเสียงตามมา รู้จักคิดจัดการวางแผนบริหารจัดการจนได้ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นเป็นที่รักของทุกๆคนมีเสน่ห์เลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันศุกร์เลขสามมีความอุดมสมบูรณ์โภคทรัพย์มากขึ้นไปไหนมาไหนมักได้ลาภมีโชคด้วยความขยันขันแข็งกล้าหาญทำให้ประสบความสำเร็จความเจริญไม่หยุดนิ่งมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลขสี่มีคนรู้จักกว้างขาวงใครก็อยากรู้จักมีชื่อเสียงในสังคมบันเทิงดนตรีศิลปะนักพูดมีการพูดการเจจาดีเป็นที่ไว้วางใจของคนทั่วไปและยังได้รับความเชื่อถือจากผู้ใหญ่การงานจึงมีไม่ขาดสายเงินทองหลักไหลมาเทมาเลขห้ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเจ้านายรักผู้ใหญ่เมตตาได้รับความสำเร็จในวิชาชีพกิจการตนเองรักความก้าวหน้ามีจิตใจสูงส่งไปด้วยคุณธรรมศีลธรรมเปิดเผยจึงชอบช่วยเหลือคนด้วยใจ ไม่หวัง อยากได้ของคนอื่นชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันเสาร์เลขสามลูกน้องขยันขันแข็งทำงานให้แข็งขันไม่เกียจคร้าน คอยรับอาสาทำโน่นทำนี้ให้อยู่ตลอดเวลาอุปถัมภ์คน มียศถาบรรดาศักดิ์มีหลีกทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเก่งกล้ามีการเดินทางบ่อย มีโชคมีลาภทางด้านการเงินบ่อยครั้งเลขหกเป็นที่ปรึกษาหารือได้ความคิดไอเดียแปลกใหม่ คิดวางแผนจัดการโครงงานระยะยาวได้ยอดเยี่ยม รู้จักเตรียมการเตรียมตัวล่วงหน้ารู้จักคิดวางแผนให้คนอื่นไปทำจัดการแทนตนเองได้ ยังมีอันศิลปินชอบดนตรี ทำให้มีชื่อเสียงมีทรัพย์สินสมบัติมากเลขแปดเป็นคนชอบทำงานหลายอย่าง หลายอาชีพมีความสามารถหลายอย่างชอบอุทิศตนให้กับงานสังคมจึงมีคนรู้จักกว้างขวางโดดเด่นกว่าคนอื่น จึงก้าวอยู่แนวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน แก้ไขเฉพาะหน้าได้เก่งจนหาตัวจับยากไม่ว่างานอะไร จึงมีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคม เลขทะเบียนรถมงคลคนเกิดวันอาทิตย์เลขสี่พูดคุยเจจาฉะฉานชัดเจนพูดโน้มน้าวชักชวนคนได้เก่ง เจจาตกลงต่อรองได้ดีตอบโต้ทันคนอื่นจนเจริญในหน้าที่การงาน เป็นนายหน้าติดต่ออะไรก็สำเร็จจนได้รับเกียรติยศ มีชื่อเสียงทำกิจการค้าขายก็เจริญงอกงามดีด้วยวาจาเป็นเอกเลขห้าความเพียรพยายามความขยันหมั่นเพียรเข้าตา ผู้หลักผู้ใหญ่จึงให้โอกาสเราแสดงความสามารถ ส่งเสริมสนับสนุนจนถึงฝั่งมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีมิตรสหายมากมายยังมีสติยังคิด ปัญญาฉลาดรักสงบชวิภาสุขเลขเจ็ดมีการพัฒนาวิชาการวิทยาการต่างๆ ชิงไหวชิงพริบเพื่อรู้จักเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆด้วยสติปัญญา รู้จักปกครองครอบคลุมดูแลกิจการใหญ่โตมีหลักทรัพย์มากมาย มีบ้านใหญ่โตมโหฬารบริเวณกว้างขวางมีความมั่นคงในชีวิต มีชื่อเด่นดังทางราชการการปกครอง มีอยู่อีกสองตัวเลขที่ไม่ได้กล่าวถึงเลย คือเลขเก้ากับเลขศูนย์เลขเก้าจะสามารถเข้าได้กับทุกวันเกิด คอยส่งเสริมถ้าใครรู้จักทำตัวอยู่ในศีลธรรม ปฏิบัติดีต่อสังคมคอยช่วยเหลือคนอื่น มีใจเมตตามีใจที่รู้จักให้ไม่หวังสิ่งตอบแทน เลขเก้ายิ่งส่งให้ดีขึ้น ทำอะไรสำเร็จง่ายดายส่วนเลขศูนย์อยู่กับเลขอะไรความหมายของเลขนั้นจะแปลเปลี่ยนจากเดิม แปรผันจากเดิมที่มีอยู่แล้ว เช่นถ้าเลขศูนย์เจอกับสี่จะกลายเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่รู้จักถนอมน้ำใจคนอื่นไม่ไว้หน้า พูดไม่หวานเสียงไม่ไพเราะสำเนียงน้ำเสียงแข็งไป จะไปอยู่รวมกับเลขอื่นต้องพิจารณาดีๆมาหาคำตอบจากที่ต้องคำนวณ และยังเลขบางตัวไม่เป็นมงคล แต่ไปอยู่ร่วมกับก๊กเหล่าเดียวกันกลายเป็นเลขมงคลขึ้นมาได้ ส่วนเลขศูนย์ผูกดวงชะตาขึ้นมามีเลขศูนย์ส่งผลมีโอกาสทำงานใหญ่ระดับประเทศ ทำธุรกิจขยายกว้างไกลไปถึงต่างประเทศได้สบาย